ข้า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 ก็คิดออกตอนจะว่ายู่ ข้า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 หนึ่าตัวเองไปคว้นเห็ดเดจะมวยอยู <amento> ่จะเกินไปทั้่งเงินเถื่องทั้่องนั่นจะบอยคอยบังบังวังตอนมาถจะอิดวังตอนมาถจะอิดเลย อืมมันเด้อไปเดี้อเนี้ยไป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 ข้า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 เหมืองเหมืองยิ้มนั่งไปยันเติมเตงสิพี่สิพี่ไทย เชงหัวอีกตัวนึงมันฝันยามระยะแลุ้กลัวหัวตนนะฮะ โม่หูคอยเบ่งมาเจอขอมาเจอข้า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 เอาม้นมาตีหาไพ่มาบอกข้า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  ข้าข้าข้าข้ข้ข

โมไม่มียังเห็ดดิจะสั่งิช่าเมืองที่ครบวะโมจออืมอัดเลยแหละหานมาอันลังอีกก่อนจงถือขายก็ดีเราเนาะตงเขายุดุ้ดปองไว้ปองไว้ 那边安装。